สวัสดีครับ สวัสดี ช่างเดช ชาแนลครับ ผมมาอีกแล้วครับ ผมมื้อนี้สิมาสัมภาษณ์สาวนิดเด้อมื้อนี้เด้อ
เฮ้ย
เมื่อคืนเราเป็นหยัง มื้อนี้เรามาหยังเดี๋ยวติดเอ่ออ่ารอสัมภาษณ์แล้วเบิ่งติดตามเบิ่งเด้อพี่น้อง
อย่าลืมใครคิดว่า
มาแล้ววันนี้ เป็นไดก่อนเมื่อคืน
บ่ฮู้คือกัน
มื้อนี้มาหยังเข้ามาหยังมื้อนี้
มาหยัง
มา
มื้อนี้
มาผูกแขนหลาน
มาผูกแขนหลานหลานน้อย ครบเดือนพอดีพี่น้อง
โอ้หลายปานใดเนี่ย
เมื่อคืนเนี่ย
เฮ้ย
ร้านในสัมผัสว่าเขาผมใจบ้าน
เออผูกเจ้าล้าน
ร้อยห้าสิบ
ร้อยห้าสิบร้อยห้าสิบล้าน
ปื้อแน่นอนแต่ว่าน่ะเน็ต
ร้อยห้าสิบล้าน
เขาปลูกแจ็คแสนบ่เขาปลูกหกแสน
หกแสนโอ้หกแสน
หก หกแสนนี่เป็นเงินพันหนึ่งบ่
แสน พันหนึ่ง
หกแสนโอ้หกแสนป่ะ
เป็นเป็นเงินพันไทยพี่น้องหกแสน พอดี ครบ
อันนี้คือแน่นอนแต่ว่าอันนี้
ครบเดือนเนาะครบเดือนพอดีเนาะ
ข่อยถือร้อยหนึ่งพี่เชฟเอ้ยนี่ไผพามึงเห็นร้อยเดียวโอ้ยระดับข่อยบ่ใช่ร้อยเดียวอ่ะ
ฉลองกันบ่มื้อนี้มื้อนี้กะว่าสิฉลองกันบ่มื้อนี้
อ่าดีนะเน็ตว่าร้านเขาก็บ่ให้ร้อยเดียวเด้อ
ฮะ
เบาสลอง
สลองสลอง
อืม
อะไรวะกันสมองมันบ่ทำงานเนาะ มันคืออันนี้อยู่ว่างงๆอยู่
สาวนิดเมาพี่น้องเมื่อคืน
เมาข้าง
ตอนนี้เมาค้างอยู่กำลังสิสัมภาษณ์อยู่ว่าเมื่อคืนเป็นอาการจั่งใด
เดี๋ยวนี้กับปวดหัวแน่วะปวดขามีแต่มังปวด
มา คักเนาะโดนๆได้กินเนาะ
นานๆสิได้กิน
ดีใจบ่ได้หลานน้อย
ดีใจดีใจ
เวลามันยัง
ในร้านผู้หญิงเราดีใจ
ผู้หญิงบ่เหรอเออผู้หญิงเนาะ
ผู้หญิง ผู้หญิง
ชื่อหยังก็
ไข่ไข่มุกน้อง
ไทย
น้องไข่มุก
ไข่มุก น้องไข่มุกขี้หาย
สัมภาษณ์คุณ
เดี๋ยว เดี๋ยวมีละลายผู้หนึ่งเมื่อคืนนี้ อ้าเจ้า เป็นไงเมื่อคืนก็ยังเต้นดีเต้นนั่นเป็นตะมวนแท้
ม่วนสุดเลยน่ะ
เมาค้างบ่เมาค้างบ่มื้อนี้
บ่
อ่า อ่าเจ้า นี่จะพูดเต้นกันครับพี่น้องเมื่อคืนแต่ว่าบ่ได้ถ่ายไว้เมื่อคืนนี่โอ้เสียดาย
ไฟไฟมันนะตอนนี้คือ
เสียดายบ่ได้ถ่าย
ใช้ไฟไฟแบบนี้
คลิปอันนี้ไว้ถ่ายคลิปลงวิดีโอไอ้ YouTube ไว้
แบบว่า ได้ทุกส่วน
สวัสดีค่ะน้องคืนนี้มาเบิ่งเขาลินกันว่ะแล้วก็ถ่ายไว้น่ะ ถ่าย YouTube ไว้นะว่ามาเบิ่งเขาเห็นยังกันนี่พี่น้องว่ะ
หือ
เมื่อคืนน่ะจะบ่ถ่ายไว้ YouTube นั่น
มันเป็นเพลงไงมัน
อ๋อบอก
มันติดเพลงแต่ว่าก็คันแม่นเราถ่ายแล้วก็เราตัดเสียงเพลงออกได้อยู่แต่ว่าลืม
ว่ามาเบิ่งพี่น้องเขาเห็นยังวะนี่ แต่ก็ม่วนดีเด้ม่วน
ม่วนอยู่
อืม
เอาอีกบ่มื้อนี้
คัน อืมถ้าเข้ามาพี่นี่เขาอยากเขาอยากเมาเขาอยากกิน
ห่วย คือคือยอมแพ้วะ
ไปแรกมือเฮ็ดงานเมื่อยเด้
อ่า
แล้วเขาหยุดงานเลยว่าคักเลยนี่
อืมปีใหม่จั่งเอาใหม่เนาะ
ปีใหม่ยังกิน
เนี่ยปีใหม่พาเมืออุบล กัปตันเมาบ่เมื่อคืน
ชิกสิเมายังกิน
บ่เมา
บ่เมาเที่ยงที่ดีอยู่เอาโตขึ้นบ้านได้อยู่
ท่านไปเมาอ่ะอันนี้เซ็ต
เพิ่นก็ไปบองกันนั่นล่ะ
ไปเห็นว่าเมากันไปหาคนใหม่ตัว
ถือไปรถย่านมาก็ไม่ให้เขาควักถือไป
เดี๋ยวไปเบิ่งหลานน้อยพี่น้องบัดนี้ ย่างมาเบิ่งหลานน้อย อ่านอนแล้วนอนแล้วพี่น้อง นี่มื้อนี้เป็นมื้อ ผูกแขนหลานน้อยพี่น้องเอ้ย เป็นตาฮักแต่นอนเอาปักนี่นั่นน่ะ มื้อนี้สาวเฮาลาวเฮาได้ลูกน้อยเด้อพี่น้องนางเอกช่อง นางเอกช่องเก่าเพิ่นนี่เป็นได้ลูกน้อยแล้ว อืม อ่า
ไปรักทองได้ยังไงอ่ะก็มีดูกี่ล่ะ
แล้วนางเอกช่องคู่นี่คู่เก่าเฮานี่เป็นหยังคือนานได้แท้นี่
คุ้มกำเนิดอยู่
บ่คันได้มีผัวมีแฟนติ
บ่
เป็นหยังอะคืออยู่โดนแท้
หาให้แน่เด้อ บ่มีไผเอา
บ่ <laughs> โอ้เนาะ
หาหาบ่ทันได้ได้
คนผู้จบ
หาบ่ทันได้ได้คักๆ
คนผู้จบผู้งามปานนี้ก็สิบ่มีคนมักคนเอาบ่
บ่หาให้แน่เด้อ
โอ้ยบุญวาสนาเนาะ
วาสนาไผวาสนา
วาสนาเจ้า
วาสนาข่อยสิบ่ได้ผัว
<laughs> เออสิบ่ได้ลูก
อืม
กินแล้วบ่ฉลองแล้วบ่เอาอีกอยู่บ่ไปแลง
บอกไผ
<laughs>
บอกไผ ไผ
สาวหลัด ตัวขึ้นขึ้นเด้งดีแถววะ สาวหลัด
ตอนนี้ยังบ่ฟื้น
บ่ได้พร้อมบ่ตอนนี้เอาอีกอยู่บ่
ต้องถอน
โอ้ให้แล้วให้แล้วโอ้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 ไปก่อนหลานน้อยให้ได้ยินเสียงพี่น้องไปแล้วเด้อ นับไปทางในก่อน ให้แล้วให้แล้ว
นี่ไงลูกค่อย
ลูกค่อยที่ไหนลูกค่อย
ลูกค่อยนะเนี่ยลูกค่อย
เป็นยังมาเถียงกันเอาลูกวะนี่ลูกค่อยตัวนี้
ฮัลโหล
ใจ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  เมื่อคืนมันได้บัดใดมันก็เอามาไปฝากยายตลอด
จนว่าจนว่ายายว่าเดี๋ยวยายกำไว้ยาย ยายเดี๋ยวยายกำไว้ยายกี่ขันลูก
<laughs> เออ
คนนั่งอยู่บ่เห็น
เพิ่นได้ยินเสียงตาเว้าเพิ่นตื่นบ่นี่แหม อืม มาผูกมาผูกไปแล้วนี่ผูกมาผูก แล้วพากันผูกหน่อยล่ะผูกหลายๆค่านมค่าหลานหลาน
เนี่ยมันใจไหน
เจ๊ฝ่ายผูกหลายไปไหน
ห้าสิบ
ห้าสิบห้าสิบพันหรือห้าสิบล้าน
ห้าเนี่ย
ห้าร้อยห้าร้อยเป็นเงิน
ห้าร้อยก็เป็นเงิน
จักหมื่น
สะ
เอามาถามคนไทยคนลาวมาถามคนไทย
สาม สองหมื่นห้า โอ้ยสาม
โอ้ย
ประมาณสองหมื่น
โอ้ยสองหมื่นผุนเด้อ
แม่นบ่เพราะว่าข่อยก็ว่าเคยหูจักอยู่นะแต่
สามแสน
โอ้ยสามแสนสามแสนโทษ ปกติมันหกแสนหก
ไป
หกแสนน่ะเป็นเงินพัน หกแสนเงินพันเออสามสามประมาณสามแสนกว่าป้าด
สามแสนหนึ่งหมื่น
คือผูกหลายแท้ ฮะ
เนี่ย
บ่แล้วแล้วตัวเลย
เป็นสิบล้านนี่ป่ะ ถ้าเงินถ้าประมาณจัก แสนแสนหนึ่งก็สิประมาณจัก หกสิบล้านดูวะแม่นบ่เหรอ แสนหนึ่งเป็นเงินไทยเลยวะโอ้เป็นเงินลาวเลยวะ หก
แสน
หกแสนเนาะ
เห็นหมูได้
โอ้ยหกหกล้าน
หกล้าน
หกล้าน แสนหนึ่งอ่ะเป็นหกล้าน
แสนไทยวะ
เออ
แม่บ่อ้อย
แสนไทยเป็นเงินลาวบ่แม่นดิ
หลายก็นั่น
แล้วก็นั่นแสนไทยเนาะ เงินลาวหกล้านมัน
ห้าสิบล้าน สามสิบล้าน
เพราะว่า
สองสามล้าน
เดี๋ยวนี้มันเงินเฟ้อเท่าใดก็
โอ้ยหกสิบล้าน
เกือบร้อยอ่ะ
หกสิบล้าน เพราะว่ามัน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  พันหนึ่งมันพันหนึ่งมันหกแสนเนาะ
ครับ
พันหนึ่งหกแสนหกสิบล้าน อันแสนหนึ่งหกสิบล้าน
พันหนึ่งหกแสนสามสิบพัน
<laughs> ไรบ่ดิวะเคยเขาเคยเคยเบิ่งว่าเขาเว้าสู่ฟังกันน่าอยู่ในนี่ เงินไทยเท่านี้เป็นเงินลาวเท่านี้จังซี่นะ อ้าปากจ้องป่องแล้วบัดนี้ สาวไผ่ไปอ้าปากก็มันหวานบ่นี่ โอ้ย
ความดับ หัวอะไรเงี้ย
ก็ยังให้หายยังไงเขามันยืนให้เขายังจับเข้าให้ที
อ่าเอาตันโอ้ตดมาตันคือผูกหลายแท้แท้ป้าโธ่ ผูกแขนหลานปานนั้นหลายปานนั้นบ่ เออก็สมศักดิ์ศรีล่ะ เป็นหน้าเขาเป็นน้องไส้ล่ะ ผูกหลายๆรถ
นาย นายอีกผู้หนึ่งอ่ะจี
หน้า
ได้เงินแน่ก่อน
หน้าผู้หนึงผูกหลายปานใด
เนี่ยพ่อบ่บาด
โอ้แบงค์ร้อยลาย เอาแบงค์อร่อยนั่นเด้อกูไปอยากเบิดตามเอาแบงค์เอาแบงค์อร่อย เอาแบงค์อร่อยใบหนึ่งแบงค์อร่อยใบหนึ่ง
ตอนนี้ที่แรกเงินผูกแขนบ่นั่น
สาวที่สิผูกรอบสอง
ปาถูกโลถูกหลาน
ผูกให้ลูกน้ำแน่ ผูกแล้วเศร้าผูกให้ลูก
เอาคุณ
ฮะ นั่งนำกันหลายๆคนคือแบ่งสองคนหนึ่ง มวย
เอาเลขบัญชีมา
แบ่งบ่ครบตัวนี้
เขาสั่งทอง
เอาแล้วเปิดฮอตมาเด้อบ่มีเน็ตเด้ พวกเขาไปอยู่
โอ้ย มึงอะไรบัญชีไปเมื่อแล้วมึงก็จะโอน
นอนอาปากจงปอง <laughs> คือนอนดีแต่ว่า
อ้าวต้องผ่านไปใช่ปะ
ไข่ไข่
เรียนอยู่ใส่ เรียนอยู่ห้องกูบอก
ส่งเลขบัญชีมาขั้นเรามาเลยขั้นเราส่งมา
เขาเรียนอยู่ใส่คนอยู่กองห้องอ่านเขาได้นี่ เพลงยังไงล่ะเศร้าแลเออเศร้าแลวันนา
เราปวดหัว เราสิมาเมืองหลัง
นอนอีกแล้ว นอนดีแต่ว่าเนาะ
ให้นะมันยังนอนเมื่อเช้านั้นมันหายเด้
อย่าไปอันนี้มันดู
ตอนเราผูกแขน
คันอันนั้นมันดูมันสิติดมืออย่าอุ้มมันดู มีเปเหรอวะ มีเปมีเปกวยหรอบ่
มี
แล้วจะไปกวยมันดูความเด้อยามมันนอนน่ะปล่อยมันนอนเลย คันกวยดูนี่ พอดีเอาตนลุกกวยอยู่วัดขึ้นล่ะ
อุ้ยเสื้อ
อันนี้ใครเนี่ยมาหาน้องเหรอ ไอเฮง เฮง เฮงมาหาน้องเหรอเฮง
โอ้
มาแม่มาผูกแม่ผู้ใดสิผูกต่อ
มาผูกร้านมาเดี๋ยวมาแม่
แต่ผูกแขนเขาก็ยังจะ
เขามาผูกรถพี่เขามาพี่ เออผูกมาผูก
เห็นมอง
ไอเฮง ไม่พูดกับตาเลยนะไอเฮงเนี่ย
ไอเฮงเมินตาได้ยังไง ไอเฮงอย่าเมินตา
อ่ะพี่น้องคลิปนี้ก็ไม่ยังไรครับ เราเรื่องกันเรื่องเมื่อคืน อ่านสลองกันเมื่อคืนนี้ครับพี่น้อง อ่ะฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะ ช่องช่างเดช ชาแนลครับขอบคุณครับสวัสดีครับ